เต็นท์ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ ที่ผม จะใช้นอนคืนนี้ ชื่อค่อนข้างจะ อ่านยากหน่อย ทานเซียนชี ก็ หามาได้จาก Lazada ในราคาประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท ก็ เป็นเต็นท์ที่ ดูดี เต็นท์หลังนี้ กว้าง สองเมตรห้าสิบ ยาว สองเมตรห้าสิบ สูง หนึ่งเมตร หกสิบห้าเซน ซึ่งผมก็ยัง สูงกว่าต้องก้มหัวลงหน่อย หลายวันที่ผ่านมานี่ฝนตกหนัก ไม่มีแดดเลย เต็นท์ที่ซื้อมานี่ก็ กันฝนได้พอสมควรครับ มีซึมบ้างเล็กน้อย แต่ไม่เป็นปัญหา ไหนๆก็จะต้องโดนฝนแล้วนะครับ ก็ให้มันเปียกโชกไปเลยแหละ คืนนี้นอนที่นี่ ฝนตกชุกมาก น้ำในลำธารมีเยอะแยะ นี่แหละครับ คืนนี้ผมจะนอนในเต็นท์นี่แหละครับ บรรยากาศข้างหน้า เต็นท์นะครับ ธรรมชาติแท้ๆเลยตอนนี้ ตอนนี้น้ำเริ่มเป็นสีน้ำตาลอยู่เหมือนกันครับเล็กน้อย ไม่รู้ว่าน้ำป่า จะเทลงมาเยอะหรือเปล่า จนกลายเป็นน้ำเชี่ยวๆ แต่ก็ดูฝนจะเริ่มซาลงแล้วนะครับ มาเที่ยวแล้วก็ต้องทำใจ เจออะไรก็ต้องให้ไป เป็นไปตามนั้นครับ นี่เลยดักน้ำไว้เต็มเลย เย็นสบาย เฉอะแฉะไปหมดเลยครับตอนนี้ มาเที่ยวแล้วไม่ต้องกลัวเปียก ไหนๆอยู่ที่นี่ผมก็เปียกแล้วเลยตัดสินใจว่าจะลงไปลุย เล่นน้ำซะหน่อย ครับ คงไม่มีน้ำป่าไหลหลากลงมานะครับ ก็ธรรมชาติสุดๆ รู้สึกจะค่อนข้างเชี่ยวมาก หวังว่าจะไม่โดนซัดลงไป ไกลๆเลยแล้วกัน เนี่ยครับมาแช่อยู่ในน้ำแล้ว รองเท้าต้องขึ้นแล้ว เดี๋ยวปลิวไป เนี่ยครับลงมาแช่ในน้ำแล้วครับ อ่า ใครๆอยากมาเที่ยวชะอมนะครับแก่งคอยสระบุรี ตอนนี้น้ำกำลังน่าเล่นครับ อากาศเย็นฝนตกชุก เนี่ยครับ นอนเล่นได้สบายเลย เปียกแล้วก็เลยลงทั้งชุดเลย <laughs> นะครับ ธรรมชาติที่สวยงาม นะครับเต็นท์ที่พักจะคืนนอนคืนนี้ครับ อยู่บนตลิ่ง เวลานี้ผมอยู่ที่สบายดี ลานกางเต็นท์หรือจะเรียกว่ารีสอร์ทร่วมด้วยก็ได้เพราะมีห้องพักและบ้านพักอยู่ด้วย คืนนี้นะครับ นอนที่นี่แหละ เต็นท์นี้แหละ ห้องน้ำแบ่งแยกหญิงชาย สะอาดดูกว้างขวางครับ ใส่ว่าผมคงจะเป็นคนที่มาทำห้องน้ำเขาสกปรกเป็นคนแรก อาบน้ำเสร็จแล้วครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน ท่ามกลางธรรมชาติ ตอนนี้นะครับฝนข้างนอกตกหนักมาก ผมก็หลบอยู่ในในเต็นท์ นอนอยู่บนเตียง เป่าลม ก็โอเค ไม่ น่ากลัวอะไรเท่าไหร่ แต่ก็ไม่สะดวก พื้นน้ำ ก็ซึมเข้ามาได้บ้าง แต่ส่วนรวมแล้วก็ พอได้นะครับ ไฟแลบแป๊บๆวันนี้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ฝนตกหนักเลยครับตอนนี้ นี่แหละครับ สภาพในเต็นท์ ผมนอนอยู่บนเตียงเป่าลม ของก็กองไว้ซีกหนึ่ง ผ้ากระตากไว้ข้างบน มีตะเกียงเป็นเพื่อนอยู่ดวงหนึ่ง ข้างนอกฝนตกหนัก มานานแล้วครับ ตั้งแต่เย็น คิดว่าคืนนี้ทั้งคืนคงตกไปตลอด มุมนี้เป็นมุมซึ่งมีห้องให้พัก ใกล้กับ ลำธารน้ำนะครับ ที่มองเห็นอยู่ด้านหน้ามีเต็นท์ของผมกางอยู่ก็คือลานกางเต็นท์ ซึ่ง ยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ก็ คิดว่าสามารถจะจุ ได้หลายเต็นท์ ก็ใกล้ลำธารมาก สามารถลงไปเล่นน้ำได้ง่ายๆ เอ่อ ตอนนี้ก็มีเต็นท์ของผมเต็นท์เดียว เนื่องจากเป็นเพื่อนของ เจ้าของนะครับ ก็มาทำวิดีโอรีวิวให้เขาหน่อยหนึ่ง ตัวเจ้าของบอกว่าอยากให้มันพร้อมหมดทุกอย่างถึงจะเปิด ห้องพักที่อยู่ในมุมนี้ ไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ เจ้าของให้เหตุผลว่า ไม่อยากให้น้ำเสียลงไปปนเปื้อนในลำธาร ถ้าเกิดมีกลิ่นเหม็น หรืออะไรขึ้นมาก็ คงจะไม่มีคนมาเที่ยวนะครับ ก็เป็น ความคิดอนุรักษ์ที่ดีซึ่งผมก็คิดไม่ทันเหมือนกัน ด้วยความอยาก ได้รับความสะดวก ห้องน้ำส่วนรวมที่มีให้ ใช้ก็อยู่ไม่ห่างไกลจากที่ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ สามารถเข้าถึงได้โดยสะดวก ช่วงนี้ฝนหยุดตกพักหนึ่ง แต่ก็ ทำเอา ฟลายชีทหรือทาร์ปของผมนั้น ดักน้ำฝนไว้ ให้น้ำหนักตกบนท้องช้าง ก็ เปียกปอนกันนิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็มี แสงพระอาทิตย์ลอด ลงมาจาก ต้นไม้ ส่องมาที่เต็นท์ก็ดูสวยงามดี สดชื่นครับ ในลานนี้มีบ่อเลี้ยงปลาซึ่ง เจ้าของ ปล่อยปลาคราฟ และปลาสวยงามอื่นๆ ซึ่งเมื่อโตขึ้นก็คงทำให้บ่อน่าสนใจและสวยงามครับ บริเวณนี้มีบ้านเล็กๆสองหลัง Exclusively Private ตั้งอยู่ในสวนส้มโอน่ารักดี แล้วก็เป็นส่วนตัวมาก มีโอกาสลองมาพักดูครับ ฝากถึงผู้ที่ติดตามผมอยู่ เนื่องจากผมก็เกษียณอายุมาแล้วจากการทำงาน ตอนนี้อายุ หกสิบเจ็ด ปี ต้นทุนในการเดินทางก็มีน้อย วิดีโอถึงไม่ได้อัปโหลดขึ้นไปให้เห็น บ่อยครั้ง ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ